ค่ะท่านผู้ชมนี่ช่องปิงปิงhi-end เดอะแก๊งค์ชาแนลในช่วงปิงปิงhi-end go to the เกมเมอร์ อีกเช่นเคย วันนี้กลับมาอยู่ใน EP ที่ 29 ได้แล้ว EP ที่ 29 ที่จะพาไปรับชมละครสั้น ไม่ใช่ละครสั้นสิก็เล่นไปเรื่อยๆนี่แหละเพราะว่าช่วงนี้ก็เหงาไม่มีอะไรทำก็เลยมาเล่นให้ดู นี่เดี๋ยวจะพาไปหาน้องๆกันเลย น้องๆแสนน่ารักทั้งหลายยินดีต้อนรับกลับบ้านนะครับยินดีต้อนรับครับกลับมาแล้วน้องมากันเต็มเลย กางเกงไม่พอก็เลยต้องเปลี่ยนชุดใหม่สำหรับน้องนะ อันนี้พูดถึงน้องตัวน้อยนะ น้องตัวน้อยคนตัวเมื่อกี้น้องตัวน้อยๆนี่ไงเจอบักน้อยแล้วบักน้อยๆกำลังนอนอยู่บักน้อยๆนอนอยู่สบายใจวันนี้พี่จะพาไปไหนเหรอผมอยากไปเที่ยวด้วยสนใจไปไหนล่ะพี่จะพาผมไปไหนเหรอผมนอนนะให้น้องนำไปแล้วกันน้องตื่นแล้วน้องไม่ยอมตื่นตื่นแล้วว่ายังไงวันนี้ฉันจะพาไปเที่ยวนะให้คุณพ่อผมพาไปขี่คุณพ่อคุณพ่อว่ายังไงลูกเดี๋ยวพาไปเที่ยวนะเดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวนะพ่อจะพาไปเที่ยวไหนทีนั่นสินั่นสิไม่ต้องใส่ดิไปนะลูก <laughs> ลูกอย่างวันนี้ก็ดีนะเนี่ย <laughs> ใช่อยู่ดีเลยอยู่ที่มีความสุขเลยครับว่าดีจะให้ใครไปดีให้หนูหรือน้องไปอ๋อพาผมไปแต่งตัวดีกว่าผมรู้สึกว่าเสื้อนี้มันรู้สึกหนาวเกินผมจะทำให้ตัวอบอุ่นนั่นเดี๋ยวฉันเลินนี่ฉันนอนนี่นะที่นอนเลยลืมผมด้วยผมไปด้วยแต่ผมไม่มีคนพาไปนี่ไงโอ้โหไรนี่ <laughs> ไม่รู้เดี๋ยวนะยังลืมเลยเหรอเนี่ยให้คนอื่นก็ได้ทีนี้มาแล้วค่ะเดี๋ยวที่ฉันพาไปเองค่ะงั้นลงไปชั้นล่างกันเถอะ let's go ให้คุณอุจุนลงไปข้างล่างด้วย <laughs> ลืมเลย พี่อุจุนยังถือนี่อยู่เลยนี่หว่าเพิ่งนึกได้ เออ จริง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  ถึงแล้วจ้า ถึงแล้ว ว้าว มาทักทายน้องๆหน่อยสิ น้องๆมาหมดเลย แต่น้องรู้จักกันแล้ว เพราะว่าน้องๆมีตาทิพย์ น้องบอก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ ว้าว ว่าไง ว่ายังไง ยินดีที่ได้รู้จักนะ ว่ายังไง ยินดีที่ได้รู้จักนะ หน้าตาคล้ายๆ กันเลยเนี่ย ฝาแฝดปะเนี่ย ตาผ่องก็หน้าเป็นอย่างนี้นะ พอดี หน้าตาคล้ายๆ กัน มีผู้หญิงสองคนเลยเหรอเนี่ย ว้าว สงสัยต้องใช้ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนนี่ อ๋อ อยู่นี่ ลืม มา เดี๋ยวฉันเดินมาก่อน ดึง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  ถึงแล้ว เดี๋ยวฉันจะ คุณหุ่นยนต์มาเลยค่ะ
มาแล้ว ไว้สักประมาณไหนดี คิดว่าประมาณไหนดีล่ะ เอาไว้สักประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค ก็ไว้สักประมาณแถวๆนี้ เออ ประมาณนี้ก็น่าจะพอได้แล้วนะ ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนน้องๆหนูๆก็อยู่แถวนี้แล้วกันนะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปต่อ EP ที่ 30 นะครับ เพราะว่า EP นี้พอแค่นี้พอ สำหรับ EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ